มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุฯเตือนพื้นที่ต่อไปนี้ วันที่ เก้า และวันที่ สิบ มิถุนายน ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักค่ะ การคาดหมายในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยนะคะ มีกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ด้านตะวันตกของประเทศไทย ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยค่ะ ทำให้บริเวณประเทศไทยนะคะ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนั้นจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยได้นะคะ สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรจะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ภาคเหนือนะคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม นั้น มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสอง มิถุนายน หกสาม นี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ ทางตอนบนแล้วก็ทางตะวันออกของภาค ในส่วนของช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากนะคะ ทางตอนล่างของภาคนะคะ ภาคกลางในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ในส่วนช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มิถุนายน หกสาม นั้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มิถุนายน หกสาม นั้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ มิถุนายน หกสาม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม นั้น ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ส่วนวันที่ เก้าถึงสิบ มิถุนายน หกสาม ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม นะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม นั้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ